สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ชุดที่2นะครับ ชุดแรกเราทำ CRF 300 นะ เสร็จแล้วนะครับ Forza เป็นชุดที่2นะครับ เดี๋ยว CB 500X นะฮะจากทางเชียงใหม่ใช่ไหม ทางเชียงใหม่นะครับ ไล่ตามลำดับนะครับ ใครมาก่อนก็ทำก่อนนะครับ อันนี้ก็ซ่อมอาการรั่วซึมนะครับ อันนี้รั่วข้างเดียว แต่ก็ อายุจะไล่ๆกันนะครับ ก็เลยเสนอซ่อมสองข้าง นะครับ เป็นคู่ไป เชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้หลอกตังค์นะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากนะคุณก็ต้องถอดมาอีกเสียเวลานะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลงมือถอดสปริงแล้วก็ไปทำความสะอาดตัว body กันนะครับ โช้ค Forza นะครับ ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ หรือหมดห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกระบอกเหล็กนะฮะกระบอกเหล็กก็ยังไม่ค่อยมีรอยสึกหรอนะครับ เราทำงานด้วยเครื่องมือนะครับ จากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรื้อแล้วก็ประกอบกลับได้ตามมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ สารเคลือบก็ยังพอได้อยู่นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่มากนะครับ น้ำมันนะครับก็ เริ่มเก่าเสื่อมสภาพนะครับ แต่อันนี้มันรั่วซะก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบสายจอดนะ เดี๋ยวเรา หรือจิมวาล์วนะครับ หรือลูกสูบมาแล้วก็เปลี่ยนชุด O-ring ชุดซีลนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเซตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับ ก็รื้อทุกชิ้นนะครับทำความสะอาดนะครับ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ทุกอย่างจะต้อง สะอาดนะครับ โฟลว์น้ำมันมันถึงจะดีนะครับ <coughs> ทำโช้คกับผมนี่ต้องได้โช้คที่นุ่มนวลนะครับ ว่าถ้าทำแล้วมันไม่ดีก็อย่าเสียเวลาทำเลยนะครับ ยืนปวดหลังนะครับ ทำแล้วก็ให้ลูกค้าได้ของดีๆไปใช้นะครับ อันนี้โช้คที่เราเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะครับ เซตน้ำมัน Ohlins เรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนแก๊ส high pressure เรียบร้อยนะครับ ทดลองการทำงานของโช้คดูครับ กดลงไปสุดครับ แล้วปล่อยครับ โช้คจะยืดตัวขึ้นนะครับ โดยแรงดันของแก๊ส high pressure นะครับ ฟังเสียง rebound ครับ ดังทุกคลิกนะครับ หนักแน่น กดนะครับ ปล่อยครับ ยกตัวขึ้นอย่างช้าๆ เนื่องจากว่าเราเพิ่มจังหวะ rebound ไปเยอะมากนะครับ
เพราะเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชมครับ มันน่ากลัวแบบเสียดายผมก็ไม่ได้เล่าในทีวี
เพื่อนที่ใช้โช้คมาเกิน 2 ปีหรือ 20,000 โลแล้วก็อย่าลืม service นะครับ
ข้อมูล
service level 1ก็เหมือนกัน เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วน้ำมันเครื่องเพื่อนๆยังเลือกเกรดสังเคราะห์100เลยนะครับ แล้วโช้คระดับพรีเมียมนะครับที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆจะโดนร้านเขาต้มแล้วก็เอา น้ำมันไฮดรอลิกใส่ไหมนะครับ ราคาต่างกัน10 เท่าตัวเลยนะครับรถเพื่อนๆเพื่อนๆยังใช้สังเคราะห์100นะครับ ใช้โช้คนี่เพื่อนๆโดนเขาต้มโดนน้ำมันไฮดรอลิกนี่โอ้โหเศร้าเลยนะฮะภายในสึกหรอเลยนะครับแล้วก็ไม่นุ่มด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ซ่อมนะครับ เลเวล2โช้ค Ohlins นะครับ Forza 350 นะครับ ถอดทำความสะอาดเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับประกอบตามมาตรฐานด้วยน้ำมันแล้วก็เครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะกลับไปนุ่มนวลนะครับดีเหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆก็อุตส่าห์เอามาส่งถึงร้านนะเราก็จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ คนที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ลองหามือสองนะครับแล้วก็ส่งมา service ดูนะครับว่ามันนุ่มจริงๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ หาซื้อมาแล้วก็ดูสภาพดีๆนะอย่ารั่วถ้ารั่วมันจะต้องโดนค่าซ่อมเยอะนะครับ ขับขี่แล้วเนี่ยปรับเซตให้ลงตัวนะครับขับขี่แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนวลมันจะไม่เหนื่อยล้านะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้คุณลูดได้ทุกหลุมลุยได้ทุกเนินนะครับ ถ้าไปกระแทกกระทั้นขนาดนั้นโช้คแตกแน่นอนนะครับ ที่เป็นระบบซับแรงสะเทือนที่ดีของแบรนด์หนึ่ง ของวงการเท่านั้นนะครับ สนใจก็ส่งมานะครับ2 ปีหรือ 20,000 โลก็ควรจะ service แล้วนะครับ รั่วก็ส่งมานะครับมีชุดซ่อมนะครับสามารถที่จะทำให้โช้คกลับไปเป็นโช้ค Ohlins นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ